ท่านอาจารย์อุดมทองปานนะคะท่านเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายคือมะเร็งกระดูกท่านท่านนั่งไม่ได้เลยค่ะท่านจะต้องนอนนอนตลอดนะคะท่านท่านคือเป็นระยะสุดท้ายนะคะท่านเป็นข้าราชการบำนาญเกษียณอายุเจ็ดสิบกว่าปีพอวันรุ่งขึ้นภรรยาของท่านก็โทรไปหาดิฉันตอนระยะท่านบอกว่า เป็นอะไรเนี่ยเหงื่อท่านเหงื่อท่วมตัวแล้วก็ขับถ่ายออกมาน่ะจะเหม็นมากอย่างเงี้ยค่ะท่านบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ยนกให้เข้ามาหาเดี๋ยวนี้เลย พอเลิกงานดิฉันก็รีบไปหาท่านก็บอกว่ามันไม่เป็นไรหรอกค่ะตรงนี้มันน่าจะเป็นการปรับนะคะ อ่าให้ทานอย่างที่ดิฉันบอกเลยดิฉันก็ไปให้ความมั่นใจกับลูกค้านะคะท่านก็ทานท่านบอกว่าเป็นติดต่อกันอยู่ที่สี่วันกินตัวนะคะออกมาเหม็นมากเลยนะคะแล้วก็หายไม่เป็นอะไรท่านก็ทานไปเสร็จแล้วทีนี้ท่านทานผลิตภัณฑ์เราได้น่าจะเดือนกว่าเนี่ยแหละค่ะ ภรรยาท่านก็โทรมาสั่งอีกหนึ่งซุปเปอร์นะคะ วันที่ดิฉันเอาผลิตภัณฑ์ไปให้นะคะท่านก็นอนอยู่ข้างในดิฉันไปไหว้ท่านท่านก็มองหน้าดิฉันเฉยๆท่านก็ไม่ไม่ตอบรับไม่อะไรภรรยาก็เลยให้ดิฉันออกมานั่งคุยกับภรรยาท่านที่ข้างนอกภรรยาท่านพูดกับดิฉันว่า เสียใจเรื่องหนึ่งก็คือว่าทำไมถึงได้เจอผลิตภัณฑ์ของเราช้าท่านพูดอย่างเงี้ยนะคะภรรยาท่าน พี่เนี่ยจะเอาให้ท่านอาจารย์ทานจนถึงวันสุดท้ายวินาทีสุดท้ายเพราะอะไรหนูรู้ไหมเขาบอกนะคะเพราะว่า ไปคือ ผลิตภัณฑ์ของเราจะควบคู่กับการรักษาทางการแพทย์นะคะท่านบอกว่าไปคีโมอย่างเงี้ยค่ะ ท่านไม่เหนื่อยผิวพรรณท่านจะต่างจาก ต่างจากของเคสของคนป่วยที่เป็นมะเร็งที่ไปร่วมรักษาเหมือนกันกับท่านนะคะผิวพรรณจะต่างท่านหลับสนิทท่านไม่ปวดไม่ทรมานค่ะแล้วก็ ค่าทุกอย่างท่านดีนะคะไม่ว่าค่าเลือดค่ามะเร็งดีขึ้นแต่ว่าร่างกายท่านต้านไม่ไหวนะคะมันคือมันเป็นระยะสุดท้ายภรรยาท่านก็ได้แต่บอกว่า พี่น่าจะเจอเราเร็วกว่านี้นะอะไรประมาณนี้ค่ะ ท่านทานผลิตภัณฑ์ชุดที่สองของซูเปอร์ชุดที่ชุดที่สองที่เอาไปนะคะอยู่แค่สี่วันท่านก็เสียชีวิตค่ะ อ่า ดิฉันคือ ดิฉันก็ภูมิใจในเคสนี้นะคะว่าที่ขนาดว่าแบบภรรยาของเขารู้ว่าสามีเขาจะไม่รอดแต่ว่าเขาเขาเขายังเขายังรับผลิตภัณฑ์ออกเพิ่มขึ้นอีกเพื่อเพราะเขาเห็นว่าผิวพรรณก็มันไม่ทรมานนะคะไม่เจ็บปวดท่านท่านท่านดูเป็นเป็นเป็นคนป่วยที่ต่างจากคำว่ามะเร็งระยะสุดท้าย นะคะในความในความแตกต่างอย่างเงี้ยค่ะ